ทำอะไรนะระบายสีอะลูก อือ อือหือ เก่งจังเลยลูกโอ้โห สองขวบกว่านะเนี่ยสามขวบแล้วเนี่ย อีกสองเดือนสามขวบแล้วเนี่ย เก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้โหเปลี่ยนสีเลยเหรอ เปลี่ยนสีเลยเหรอ เก่งจังเลยลูก นี่ สีอะไรลูก เอาดีๆสิลูกดีๆสิลูกดีๆดีๆดีๆโมโหโมโห
แม่
ครับ
ไอ้ห้องไม่ ห้องไม่วาด
ไอ้ทำไม่วาดไอ้ไม่ ไอ้ไม่วาดแล้วเหรอลูกวาดดีๆดิลูกเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอยู่เอาดีๆมา โมโหละ <laughs>
ตรงไหนตรงไหน
เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วเหรอลูกอืมเก่งจังเลย อืม
โอ้ยแม่
ครับผม
ไอ้ห้องไม่วาด
<laughs> โอ้โหเก่งจังเลยลูก โอ้เปลี่ยนตลอดเลยเนาะ bye bye แม่ก่อนลูกแม่พอละ bye bye ก่อน น้อง bye bye ก่อนเห็นไหม bye bye แม่ละ <laughs>